คิดหรือทบทวนตัวเองว่าวันนี้เราอะอยากให้คนมององค์กรของเราเป็นแบบไหนก่อน ภาพแรกเลยวันนี้เรามี vision แล้วเรามี mission ของตัวเองแล้ว เรารู้แล้วว่าเฮ้ยเราอยากจะทำอะไรก็ได้ที่มันเป็น wow ให้กับตัวเองขึ้นมางั้นเราก็ต้องถามตัวเองก่อนว่าเราต้อง begin with end in mind ก่อนเนอะว่า ถ้าวันนี้เราอยากจะให้ภาพเราอะค่ะ ในองค์กรของเราหรือในหน่วยงานของเราอะถ้าคนพูดถึงเราอะจะพูดถึงแบบไหนสำหรับพี่พี่ว่าชัดเจนคือการสร้าง branding อันนี้คือสิ่งที่สำคัญ หลายคนรู้จักพี่เก๋จะบอกว่าถ้าวันนี้นึกถึงพี่เก๋สิริฉายอะค่ะ จะนึกถึงอะไรคะอ่ะใครที่รู้จักพี่บ้างอ่ะน้องโบ ถ้าเกิดนึกถึงว่าอ่ะเอ่ยถึงพี่เก๋สิริฉายหนูจะนึกถึงคือ
ถ้าหนูเหรอหนูจะนึกถึงคุกกี้ค่ะ
คุกกี้อ่ะปูเป้ล่ะคะกระโปรงอ่าเอ่อใครบ้างที่รู้จักพี่เก๋บ้างคะเราเอ่ยถึงพี่เก๋สิริฉายปุ๊บอ่ะน้องตั้มจะนึกถึงอะไรคะคิดถึงสไลด์แฟชั่นอ่าผู้หญิงมั่นใจ สีสัน คือคือมันจะมี character ที่เราชัดเจนถามว่าการแต่งกายแบบนี้ใครแต่งก็ได้ใช่ไหม ใช่ แต่วันนี้เราเลือกที่จะแต่งแบบนี้ เพราะว่ามันถูกสร้างเป็น brand identity ไปแล้ว ฉะนั้นฉะนั้นเราเองก็เหมือนกัน ถ้าเราสร้าง Advice Group ขึ้นมา พี่เก๋สร้าง Advice Group ขึ้นมาด้วยเหตุผลที่เราอยากต่างจากคนอื่น ถ้าใครไปสำนักงานพี่เก๋ก็จะเห็นว่าสำนักงานพี่เก๋ก็ต่างจากคนอื่น character เราต่างจากคนอื่น บุคลิกภาพของเด็กทุกๆคนเรามีอัตลักษณ์ที่เราสามารถจะดึงเด็กของเราอะค่ะ ให้มีความโดดเด่นได้ ถ้าถ้าสำหรับพี่เองพี่บอกว่านี่คือการเรื่องแรกเลยคือการสร้าง branding แม้แต่ณวันที่เราเจอลูกค้าค่ะทำยังไงก็แล้วแต่ให้ เก้าสิบ วินาทีแรกที่ลูกค้าเจอเราแล้วรู้สึกประทับใจเราแม้แต่เรายังไม่เคยพูดอะไรเลย
อื
มันไม่ได้บอกว่าคือการที่เราต้องใช้ของแบรนด์เนมถูกไหมคะ
ม
แต่การที่เรารู้สึกว่าเจอตัวแทนคนนี้เรารู้สึกดูดีจังเลย รู้สึกว่าอยากคุยด้วยต่อจังเลย หรือแม้แต่ที่เราจะไป recruit ใครก็แล้วแต่ การไปเจอใครสักคนหนึ่งอะค่ะ เวลาที่เรา recruit คนสักคนหนึ่งอะการสร้างความประทับใจอะเหมือนเราอะเอ่อเคยมีแฟนกันไหมคะ น้องแต่งงานหรือยังคะเอาแต่งแล้ว
อืม
ก่อนที่จะจีบเขาอะค่ะ เราตั้งใจจะจีบเขาเนี่ย เราต้องสร้างความประทับใจไหมเดทครั้งแรกแต่งตัวเลือกไหม
สร้าง
เลือกไหมเลือกไหมลูก
เลือกครับ
เลือกทำยังไงได้เขารู้สึกประทับใจ ถูกป่ะ เพราะโอกาสเราอาจจะไม่มีแล้วในครั้งที่สองที่สามเหมือนกันค่ะ การ recruit หรือการขายก็เหมือนกัน เราเองก็ต้องทำยังไงได้ให้รู้สึกประทับใจ ให้เขารู้สึกว่า เฮ้ย recruit เราว่าแม่งยากอยู่แล้วอะแต่ถ้าเราอะสามารถทำให้เขารู้สึกมัน touch อะเห็นไม่ว่าจะสไลด์เราหรือวิธีการนำเสนอของเราหรือโครงสร้างขององค์กรเรารู้สึกว่ายังไงเขาก็อยากเข้ามา แล้วมันทำให้เราอะค่ะไม่เสียเวลา ที่จะเอ่อเสียเวลาในการที่มันนั่ง recruit อะถูกไหมฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำคือ wow moment อะสิ่งที่เราต้องทำให้รู้สึกเขาต้องประทับใจเรา หรือรู้สึกว่า เฮ้ยโหแม่งเราถูกใจว่ะเราอยากถึงแม้เขาจะไม่ได้อยากจะเข้าสู่อาชีพเนี้ย แต่พอมันเห็น map ของเราหรือเห็น career path ที่มันชัดเจนแล้วทำให้เขารู้สึกว่าอยากจะมาทำงานกับเรา นี่คือสิ่งที่สำคัญคือการสร้าง branding นะคะ การทำให้องค์กรประสบความสำเร็จส่วนหนึ่งคือหน้าที่ของตัวแทนนะคะหรือผู้บริหารนะหมวกใบแรกคืออะไรคะ คือการเป็นตัวแทนถูกไหม Day one สมัครเข้ามามีใครสมัครเข้ามาเป็นหัวหน้าเลยหรือเปล่า ไม่ใช่ เราเป็นตัวแทน ฉะนั้นหมวกใบแรกก็ยังคงต้องทำหน้าที่ให้ดีที่สุด หลายคนบอกว่าเมื่อวานเอ่อก็บอกว่าจริงๆแล้วการทำหน่วยมันต้องทำไปคู่กันเนาะคือการขายส่วนตัวเป็นพื้นฐานเขาเรียกว่าเป็นงานหลัก แต่การขยายหน่วยงานคือการสร้างโอกาส สร้างธุรกิจให้มันเติบโต วันนี้เราขายของคนเดียวทำงานขายแทบตายคือ แปด ชั่วโมง ได้แค่นี้ มากสุดกว่านี้ได้ไหม ไม่ได้ แต่ถ้าวันนี้เราชวนตัวแทนเข้ามาอีกหนึ่งคน มันกลายเป็น สอง เท่า สิบหก ชั่วโมง ชวนมา สิบ คน แปดสิบ ชั่วโมง ใครได้งานมากกว่ากัน คนที่มีทีมงานถูกไหม เพราะพี่เก๋เองก็บอกกับตัวเองเหมือนกันว่า ถ้าฉันไม่ recruit ก็ทำได้เหมือนเดิมค่ะ ใช่ ฉันติด ซี โอ ที ฉันติด Annual Convention เอฟ วาย ซี ฉันก็ทำได้แค่นี้แหละ ปีหนึ่งพี่เก๋ก็ไม่เคยเกินล้านห้าล้านแปดส่วนตัว แค่นี้ มากกว่านี้ไม่ได้แล้ว เพราะเวลาที่เรามีให้อะมันแค่นี้ ที่เหลือเราก็ต้องไปดูแลอย่างอื่น ต้องเรามีหมวกอีกหลาย ๆ ใบอะใช่ไหมคะ ที่เราต้องดูแลครอบครัวเรา แม่เราสามีเราลูกเรา เราต้องเราต้องมี balance ในทั้ง แปด องค์ประกอบอะค่ะ ฉะนั้นการหาคนเข้ามาคือทำอะไรทำให้เราทำงานง่ายขึ้น มีเวลาให้กับตัวเองมากขึ้น นี่คือสิ่งที่สำคัญ ฉะนั้นเราก็ต้องมานั่งคิดคิดแล้วล่ะค่ะว่า เราลองมานั่งจินตนาการดูไหมว่า ในอีก สาม ปีข้างหน้า โครงสร้างของเราอ่ะหรือหน่วยงานของเราอ่ะมันจะเป็นยังไง อีก ห้า ปีข้างหน้า ฉัน situation ของฉันจะไปอยู่ในเวลไหน เราเคยคิดไหมหรือการที่เราถูกขึ้นหน่วยมามีใครบังคับให้เราขึ้นไหมคะ ไม่ณวันที่เรามาเป็นตัวแทนมีใครบังคับให้เรามาเป็นตัวแทนไหม ก็ไม่ เราตัดสินใจเอง นั้นเมื่อใดก็ตามแต่ที่เราตัดสินใจที่เราจะมามีหน่วยงานของตัวเองแล้ว เราต้องไม่ลง เพราะหลายครั้งที่หลาย ๆ หน่วยที่อยู่ไม่ได้แล้วลงมาสุดท้ายออกจากอาชีพ แต่พี่เก๋มั่นใจว่าใน ร้อยเปอร์เซ็นต์ในห้องนี้ไม่มีทางคิดแบบนั้นแน่นอน เราถึงเลือกเลือกที่จะมาเรียน เลือกที่จะมาเพิ่มเติมความรู้ของตัวเอง และยอมรับในการแก้ไข การยอมรับไม่ใช่การยอมแพ้ แต่คือการแก้สิ่งที่แย่ให้กลายเป็นเยี่ยม เพราะเรารู้ว่าเรายังบริหารได้ยังไม่ดีพอ เรารู้ว่าเรายังไม่รู้วิธีจะทำยังไงให้ตัวแทนเติบโต เราถึงต้องมานั่งเรียนใช่ไหมคะ ถูกไหมเนาะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่เราต้องคิดก่อนเป้าหมายของเรา ก็บอกว่าเมื่อวานนี้ขั้นต่ำมาตรฐานของหน่วยงานต้องมี เอฟ วาย ซี ขั้นต่ำเท่าไหร่คะ
สามล้าน
สามล้านบาท ยกด้วยความมั่นใจเลยค่ะ วันนี้เราเป็นหน่วย หน่วยไหนที่มี เอฟ วาย ซี เกิน สามล้าน ยกมือค่ะ
เกินไป เกิน
เอาใหม่ค่ะ สงสัยจะฟังคำถามพี่ไม่ถูก หน่วยไหนที่มี เอฟ วาย ซี เกิน สามล้าน ยกมือค่ะ เออ ไม่มีกันเลยเหรอคะ ฝั่งนี้ เกิดอะไรขึ้นคะ แสดงว่าเรากำลังทำเงินหายใช่ไหม
อืม
แต่ว่าไม่เป็นไร ช่างมัน let it be หลังจากนี้ไปเรา make over ตัวเองใหม่ เราทำเราได้ใช่ แต่ถ้าเราเอาคนอื่นมาด้วย ทำไมคะ เรายิ่งรวยขึ้น เราพยายามมาบอกคนนู้นคนนี้ว่างานนี้แม่งมีทั้ง
อืม
active income และ passive ตลอดชีวิตนะ แต่เราเองยังเก็บมันไม่ได้ทุกเม็ดเลยอะ เราพลาดใช่ไหม ใช่ไหมคะ
ใช่
อ่า ใช่งั้นหลังจากนี้ไปเราเปลี่ยน mindset ใหม่ ทำยังไงก็ได้ที่ฉันจะต้องมี เอฟ วาย ซี สามล้านหลังจากนี้ ท่องไว้เลยค่ะ หลังจากนี้ทุกหน่วยต้องมี เอฟ วาย ซี ขั้นต่ำเท่าไหร่คะ สามล้านบาท เพราะอะไร เดี๋ยวจะให้ดูค่ะ ผลผลิตหน่วยมาจาก หนึ่ง คือผลงานส่วนตัว สอง มาจากผลงานตัวแทนเก่าและตัวแทนใหม่ คำถาม เมื่อกี้ถามแล้วนะ หน่วยไหนมี สามล้านยกมือแล้ว หน่วยไหนที่มีตัวแทนเกิน ยี่สิบ โค้ดบ้าง ยกมือค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หน่วย หน่วยไหนที่มีตัวแทนเกิน สิบห้า โค้ดบ้างค่ะ สิบ หน่วย
อืม
ต่ำกว่า สิบ ค่ะ ไม่เหงาเหรอคะ ฮะ
เออมันก็หาคนไปก็ได้
เหนื่อยไหมคะดูแลตัวแทน หรือไม่อยากชวนตัวแทน
อืม
ปัญหาของเราที่มีตัวแทนไม่ถึง สิบ โค้ด เพราะอะไรคะ ไหนเมื่อกี้ช่วยยกนิดนึงค่ะ โชคนิดนึง อ่ะ ทำไมถึงมีแค่ ไม่ถึง สิบ คะ เพราะอะไรคะ ยังชวนไม่ได้ค่ะ เมื่อกี้ใครเอ่ย กำลังคัดอยู่ ยังคัดไม่เลิกนะ กำลังคัดอยู่เหมือนกัน ฝั่งนี้ค่ะ ใครไม่ถึง สิบ ทำไมคะ กูดูแลได้ไม่ดีพอไม่สิ เราเป็นมันต้องมั่นใจสิว่าเราเหมาะสมที่จะเป็นหัวหน้า ใครหลายๆคนต้องอยากมาอยู่กับเรา เราต้องคิดบวกนะ อ่ะ ใครอีกที่ยังไม่ถึงสิบ ไอ้ที่ไม่ยกแสดงว่าเมื่อกี้พี่เก๋ถามผิด ใครบ้างไม่ถึงห้าเดีย เออ
โอ้
มั่นใจเลยยกมือ
ขายคนเดียวเลย
ทำไมอ่ะ ห้าพอดี ยังตอบด้วยความภาคภูมิใจนะ ว่าห้าพอดี
ตายหมดแล้วค่ะ
ตายหมดแล้ว อ๋อ แสดงว่าแท้งก่อน ใช่ไหม หรือคลอดก่อนกำหนด อ่า ดังนั้นสิ่งที่สำคัญค่ะ การที่เราทำเหมือนเดิมที่บอก ถ้าพี่เก๋ทำเหมือนเดิม พี่เก๋ได้แค่ล้านแปด แต่ถ้าวันนี้เรามีตัวแทนเก่า เรากลับไปดู history เนาะใน พี อาร์ พี ของเรา เอ๊ะ performance ตัวแทนเราที่ผ่านมาเขาทำงานกันยังไงวะ แล้วปีนี้เราจะให้เขาอัปเกรดเนี่ย เขาจะทำได้แค่ไหน สุดท้ายถ้าเราไม่ได้มีการ motivation หรือมีการ coaching ให้ดี สุดท้ายตัวแทนเรานั้นก็อาจจะตายจากไป สิ่งที่ทำให้ production เพิ่มคืออะไรคะ การ recruit ใหม่ งานซ่อมอ่ะมันยากกว่างานสร้าง
ต่อมาก็เข้ามาช่วงอายุที่รู้สึกว่าเอื้อจะไม่
ใช่ไหม ถูกป่ะ การไปนั่งคุยกับตัวแทนที่ไม่คิดจะเติบโต ทำงานแค่รักษา เอ็ม โอ ซี เหนื่อยไหมคะ
เออ
เหนื่อย พูดได้เต็มปากเนาะ ฉะนั้นสิ่งเราต้องทำคือหาคนที่เป็น high performance ก็คือตัวแทนใหม่ ฉะนั้นวันนี้ start with why ทำไมเราต้องสร้างทีม เพราะอะไรคะ ทำไมต้องสร้างทีม อะไรนะคะ อยากมี passive income ค่ะอ่ะฟูจิ ทำไมต้องสร้างทีมคะ
อยาก อยากสำเร็จและมีเวลาค่ะ
อยากสำเร็จ ยังมีเวลา อยากโตแบบมั่นคงค่ะ ทำไมถึงต้องสร้างทีมคะ เรายังให้คำตอบตัวเราเองไม่ได้เหรอคะ ว่าทำไมเราต้องสร้างทีม มั่นคงกว่า เป็นฐานให้ลูกหลานค่ะ น้องๆมีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ เหตุผลของพี่เก๋ค่ะ ทำไมต้องสร้างทีม เพราะเราเติบโตแบบยั่งยืน จริงไหม
อืมเติบโตไหม
เขาบอกยู เอ เอ ไม่รวยซวยไตห่า นี่คือสโลแกน
อ๋อ
ใช่ไหมคะน้องก๊อกเราเจอคำนี้เนาะ
ยูเอ เอไม่รวยซวยตายห่า
ยู เอ เอไม่รวยซวยไตห่า
โอ
บังเอิญ้ว่าเราดันโชคดีไง
อืมจริงนะ
ใช่ไหม อยู่ในธุรกิจที่ยังไงก็มีแต่รวย
อืม
เนาะ เงินมันอยู่บนอากาศ ฉะนั้นวันนี้คือการเติบโตแบบยั่งยืน ขายคนเดียว เคยเจอตันไหม พี่นี่ทุกๆปีพอจบถึง สามสิบเอ็ดธันวาปุ๊บ หนึ่งมกรากูจะขายใครดีวะ ไม่รู้จะขายใคร พูดหมดอย่างเงี้ย ภาษาเนี้ยมา ยี่สิบห้า ปีนะ แต่เราอยู่เพราะอะไร เรื่องแรกเลย เกรงใจลูกค้าคนแรกที่ซื้อ product กับเรา
อืม
เขาซื้อเพราะ trust เขาวางใจเรา ใช่ไหม เราเลยต้องอยู่ อยู่ให้ทนเหมือนสีทนได้ เนาะ อยู่เพราะมีเป้าหมาย อยู่เพราะเรามีความหมายของชีวิต อยู่เพราะเรามองเห็นโอกาส อยู่เพราะเรารู้ว่าอยู่ในอาชีพนี้ไม่ไม่มีอาชีพไหนที่คิดดูดิ เราทำงานอ่ะ คนอื่นต้องตอกบัตร เก้าโมงเช้า แปดโมงเช้า เลิกงาน ห้าโมงเย็น เนี่ยเราไม่ทำงาน สามวันมีใครว่าเราไหม
ไม
ไม่ว่า
่
สี่วันไม่มีใครว่า เพราะเดี๋ยวเรากลับไปเราก็ทำงาน เราทำที่ไหนก็ได้ anyway anytime ใช่ไหมคะ มันมีธุรกิจไหนอะที่เราสามารถที่จะ balance life ตัวเราเองได้ขนาดนี้ค่ะ อันที่สองค่ะ ทำไมถึงบอกว่าต้องเติบโตแบบยั่งยืน วันนี้หลายคนน่าจะอยู่ในเวลแถวนี้ ใน เอ เอ อะค่ะ มีตัวแทนที่หัวหน้าหน่วยที่เป็น ยู เอ็ม เนี่ย ที่อยู่ตรงเนี้ยเยอะมาก ท้องจะแตกแล้วค่ะ เอ เอ เนี่ย ยู เอ็ม อยู่ทางเนี้ย แต่ไม่สามารถขึ้นไปเป็น ดี เอ็ม ได้
อืม
หรือ เอส ดี เอ็ม ได้ มีจำนวนน้อยมาก ในห้องนี้ ยู เอ็ม ยกมือขึ้นค่ะ โอ้ส่วนใหญ่เลย ดี เอ็ม ค่ะ เอส ดี เอ็ม ค่ะ ดี ดี ค่ะ อี ดี ดีค่ะ
ถ้าสร้างทีมงานก็ต้อง จะได้ได้เห็น
มีคนเดียวคือน้องก๊อฟเห็นไหม เห็นไหมคะว่าสัดส่วนน้อยลงเอ๊ะวันนี้
พี่ก๊อฟเป็นอี ดี
เราอยากจะเป็นอยู่คนกลุ่มมากหรือคนกลุ่มน้อยดีคะ
ร้อย
กลุ่มน้อย เขาบอกว่า อะไร ทำไมนะ อยากเป็นชนกลุ่มน้อยหรือชนกลุ่มมาก เราอยากอยู่ในเปอร์เซ็นต์ไหน เขาบอกว่าอยากประสบความสำเร็จต้องเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ stay on top ใช่ไหม stay on top เด็ก G Academy เขาถือว่าเป็นเด็กห้องคิงนะ ถ้าใครได้ยินมาในสถาบันเนี่ย เด็กห้องคิงคือเด็กห้องเด็ก G เอ๊ะ เราสมกับเป็นเด็ก G จริงหรือเปล่า เราเป็นเด็กห้องคิงจริงไหม เราต้องไต่ระดับตัวเองค่ะ เพราะวันนี้ เอ เอ มีแมปให้เราชัดเจน วันนี้เราเป็น ยู เอ็ม ค่ะ เราอาจจะมีแค่หนึ่งหน่วย แต่เมื่อไรก็ตามแต่ที่เราเป็น ดี เอ็ม ค่ะ เราต้องมีแตกก็คือ สอง เอ ยู เอ็ม แล้วเราสามารถไต่เต้าขึ้นไปจนถึงปลายทางได้เลย ก็คือการเป็นเจ้าของสำนักงาน และถ้าวันนี้คุณอยากเป็นเจ้าของสำนักงาน คุณต้องเป็น ดี เอ็ม คือคุณต้องแตกหน่วยก่อน ต้องแตกลูกก่อน เขาถึงจะอนุญาตให้คุณเป็นเจ้าของสำนักงานได้นะคะ
อืม
ทำไมต้องสร้างทีมอันที่สองค่ะ เหตุผลก็เพราะว่าเรามีรายได้ตลอดชีวิต จริงไหม
อืม
วันนี้ทำงานคนเดียวรายได้ทางเดียว เราโอ้โหแต่พี่เก๋หนูก็ได้ผลประโยชน์จากหัวหน้าหน่วยนะ แต่คุณลืมไหมเปล่าว่าผลประโยชน์ของหัวหน้าหน่วยมันมีตั้งกี่ item อะที่เราพลาดอะเดี๋ยวพี่เก๋จะให้ดูว่าถ้าวันนี้เราจดจ่อจริงๆกับการที่เราจะเปลี่ยนตัวเอง แล้วเปลี่ยนตัวเองทั้งการทำงานผลผลิตส่วนตัว รวมไปถึงการพัฒนาทีมงานใน ห้า ปีนี้ คุณจะมีรายได้มหาศาลเลยนะคะ วันนี้เราเป็นตัวแทนนี่คือถังแรก จริงๆ สไลด์เนี้ยค่ะ พี่เก๋เองอะค่ะ ก็คุยกับน้องๆนะตั้งแต่ day one ที่เรา recruit แล้วแหละ เพราะอย่างที่บอกก็คือเวลาเราใช้ segmentation ในการที่จะ recruit คนนะคะ เราหาคนที่มันเป็น high performance ตัวแทนเนี่ยถามพี่เก๋ว่าแม่อยากได้ตัวแทนแบบไหน อ๋อ แบบไหนก็ได้ที่เหมือนหนูอะ เพราะเรารู้สึกว่าคือคนที่จริตเดียวกันใกล้เคียงกัน
จุดคุมกำเนิดตลอดเลย
ทุกๆปีพี่เก๋ก็ recruit ไม่เคยเกิน ยี่สิบ โค้ชอะค่ะ เพราะมีเวลาแค่นี้จริงๆสิบแปด
แค่
โค้ช แต่เราแตกลูกออกไป แตกหลานออกไปเรื่อยๆ เหตุผลก็เพราะว่าเราอยากสอนเด็กใหม่ เราอยากให้คนเข้ามาอยู่ในองค์กรแล้วรู้สึกพี่เก๋มีความสุขอะในการที่จะสอนหนังสือเด็ก เพราะเดิมอาชีพเดิมเราเป็นอาจารย์สอนภาษาฝรั่งเศส ฉะนั้นเราก็รู้สึกว่าการสอนหนังสืออะการเป็นผู้ให้มันเป็นอะไรที่สนุกสนานนะ แล้วเราเห็นเด็กที่เขาเติบโตเหมือนเราอะที่เราเข้ามาตั้งแต่ตอน ยี่สิบห้า ค่ะ แล้วจนวันนี้เราเติบโตมาแล้ว success ในงานนี้ เราก็แค่อยากจะหาคนที่สำเร็จแบบเรา หาคนที่สร้างผู้นำรุ่นต่อๆไปให้กับเรา ฉะนั้นพี่เก๋ก็จะบอกว่าถังแรกคือถังนี้ที่หนูจะได้นะลูกของการมาเป็นตัวแทน แต่วันนี้ เอ เอ มีหลายๆถังให้ เพราะณ day one คุณได้คือ ก้อนนี้ แต่เมื่อคุณเติบโตขึ้นหน่วย นี่คือก้อนที่สองที่คุณจะได้ ถูกไหมคะอ่ะเนี่ยในเจ็ดรายการเนี้ยคือผลประโยชน์ของหัวหน้าหน่วย และในก้อนที่สามก็คือการมีลูกตรงก็คือน้องเก้าแล้วก็น้องสามนะคะ
อืม
เรามาดูวันนี้ ถ้าวันนี้นะคะ
สองสาม
เรา recruit พี่เก๋ recruit ด้วยผลประโยชน์นี้ว่า ถ้าวันนี้น้องอยากจะมาทำงานนี้ อย่างที่บอกถ้าอยากมีรายได้ล้านหนึ่งหรืออยากมีเงินที่เป็น passive ล้านหนึ่งต้องฝากที่ผลตอบแทนเท่าไหร่ หรือต้องเอาเงินเป็นเงินต้นไปลงเท่าไหร่ถูกต้องไหมคะ แต่ถ้าวันนี้น้องทำงานกับพี่เก๋ด้วยการที่เรามี Active Income ในปีแรกนะคะ มีเบี้ยประกันเนี่ยปีละสองล้านสี่ง่ายๆเลยค่ะ เก็บเบี้ยให้ได้เดือนละสองแสนทำได้ไหมคะ น้องๆ ตัวแทนใหม่ได้เนาะอ่าในแต่ละเดือนน้องจะมี เอฟ วาย ซี อยู่ที่ หกหมื่น บาทนะคะ นี่คือก้อนแรกที่ได้จากการทำงาน ถ้าเป็นตัวแทนใหม่ได้ผลประโยชน์ตัวแทนใหม่ พี่เก๋ก็ให้เขาดูว่าใน สาม เดือนแรกน้องๆควรจะต้องมีผลประโยชน์ผลประโยชน์ตรงนี้ และรวมถึงโบนัสที่ เอ เอ จ่ายโบนัสให้ก็คือปีละ ห้า ครั้ง ใช่ไหมคะ คือรายไตรมาส สี่ ครั้งแล้วก็รายปี ผลประโยชน์ตรงนี้คือสิ่งที่บริษัทจ่ายให้ แล้วเราก็ทำต่อเนื่อง นอกเหนือจากนั้นค่ะ สิ่งที่เราได้ก็คือในเรื่องของสิทธิประโยชน์ต่างๆ ปีแรกคุณจะมีรายได้จากเบี้ยสองล้านสี่ก็คือล้านสามและถ้าทำอย่างนี้อย่างต่อเนื่องไปในปี หกเก้า สองห้าหกเก้า ทำเหมือนเดิมค่ะ แต่สิ่งที่บริษัทให้เพิ่มเติมคืออะไรคะ เบี้ยปีต่ออายุ ใช่ไหมคะ เพิ่มเติมก็คือในเรื่องของ Security Fund เอส เอฟ เดี๋ยวให้ไปด้วยว่าใน เอ เอ อะที่บริษัทอื่นเขามี Provident Fund ให้ แต่ของเราอะค่ะ มี เอส เอฟ ให้ บริษัทหักเรา ห้า แล้วก็บริษัทสมทบให้เราเท่าไหร่คะ สี่ นะคะ ฉะนั้นในปี หกเก้า น้องจะมีรายได้ก็คือล้านแปดปีที่สามทำงานเหมือนเดิมค่ะ แต่สิ่งที่เพิ่มเติมคืออะไรคะ Career Agent อันปีที่สามน้องจะมีรายได้อยู่ที่สองล้านห้าและปีที่สี่ค่ะ ทำงานอย่างต่อเนื่อง เอฟ วาย ซี เหมือนเดิมติด เอ็ม ดี อาร์ ที ต่อเนื่อง สี่ ปี จะมีรายได้อยู่ที่สองล้านแปดยังไม่รวมสวัสดิการของบริษัทนะคะ
คุณขอบคุณครับ
ยังไม่รวมในเรื่องของค่าการบริหารกองทุน
พี่เจ๊ขาพี่เก๋
ยังไม่รวมในเรื่องของค่านาโป้แนะนำตัวแทนคุณ
พี่เจ๊ขา
เอ็ม ดี อาร์ ที คุณวุฒิท่องเที่ยว หรือ Fringe Benefit ก็คือค่ารักษาพยาบาลฟรีให้ เราเห็น map ที่ชัดเจนไหมคะ เราเห็นโอกาสให้กับน้องๆไหมว่าเฮ้ยถ้าเราเขาอยู่ในงานเนี้ยถ้าต้องมีรายได้อะค่ะ เดือนละล้านปีละล้านสามอะทำงานข้างนอกคือตำแหน่งอะไรคะ
แพทย์เลยอะ
อืม
ผู้จัดการ
Supervisor ขึ้นไปถูกไหมคะ แล้วเราต้องทนกับความเสี่ยงไหมทนกับความกดดันไหม
ทน
คน
ใช่ไหมมาก แต่ว่าอยู่อาชีพนี้ใครกดดัน
เรา
ตัวเราเอง
เราจัดการตัวเอง เราเราจัดการชีวิตของตัวเราเองได้เก๋ก็ให้ดูแบบนี้ค่ะ ให้กับน้องๆว่า ถ้าวันนี้ตั้งใจทำงานจริงๆเนี่ยแปดล้านคือขั้นต่ำนะ ที่คุณจะได้ แต่ถ้าวันนี้ขึ้นเป็นผู้บริหารในห้องนี้
ยังไม่ขึ้นใช่ไหมครับ
ไหนเพราะว่าเราเนี่ยมีน้องมีเป็น New เอ ยู เอ็ม ด้วยใช่ไหมคะ ถ้าวันนี้เรากำลังขึ้นหน่วย วันนี้เรามีตัวแทนทีม Force อยู่ สิบ คนนะคะ ส่วนตัวทำเหมือนเดิมนะ เหมือนหน้าที่แล้วเนาะ คือ เอฟ วาย ซี เท่าไหร่คะ เจ็ดแสนสอง นี่ให้แค่ เจ็ดแสนสอง เองนะ ขั้นต่ำนะ โบเธอยังสองล้าน นี่ฉันให้เธอแค่ เจ็ดแสนสอง เองนะ แต่สิ่งที่เราทำเพิ่มคืออะไรคะ คุณต้องหาปีนี้ที่คุณจะต้องมี Career Agent กี่คน สาม คน ทำไงได้ให้พัฒนาให้เขาเป็น Career Agent สาม คน มี Top Agent เท่าไหร่คะ หนึ่ง คน มี เอ็ม ดี อาร์ ที สอง คนนะคะ อุ้ย มี เอ่อ New Agent พี่ recruit แค่ ห้า คนเองนะ นี่พี่ให้แบบเบาๆเลยนะ recruit แค่ ห้า คนนะคะ ผลประโยชน์ที่เราจะได้ค่ะ นี่คือทั้งหมด ในส่วนของผู้บริหาร ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ เอ็ม โอ NAPO Active Agent นะคะ เอ ดี โอ เอ่อ Bonus Quarterly นี่คือบนสิ่งที่เราจะได้เพิ่มขึ้น ฉะนั้นถ้าปีนี้เราทำเหมือนเดิมนะคะ ปีหน้าเราขึ้นหน่วยปุ๊บเนี่ยค่ะ เป็น New เอ ยู เอ็ม เราจะมีรายได้จากการผลผลิตส่วนตัวคือล้านแปด และการบริหารทีมอีก สอง ล้าน โดยที่ทีมเนี่ยค่ะ มีเบี้ยประกันเท่าไหร่เองคะ เอ ฟ วาย ซี สองล้านห้า
ห้า
ทำได้ไหม ได้สิ ก็ในห้องนี้เราบอกนี่พี่เก๋บอกไม่ถึง สาม ล้านไม่เป็นไร ปักธงที่ สองล้านห้าก่อน step แรก baby ก่อนนะคะ พอหลังจากนั้นค่ะ ปี เจ็ดสิบ ขึ้นเป็นอะไรคะ ยู เอ็ม ขึ้นเป็น ยู เอ็ม ขึ้นเป็น ยู เอ็ม ทำเหมือนเดิมค่ะ ด้วย เอฟ วาย ซี ที่ เจ็ดแสนสอง ส่วนตัว แต่เพิ่มจำนวน Career Agent เพิ่มมากขึ้น เพราะ ห้า คนนี้เขาอาจจะกลับมาเก่งขึ้นพัฒนาให้เพิ่มมาเป็น Career Agent ศักยภาพทำได้แค่นี้ อ่ะไม่เป็นไรก็ Career ก็ Career ไปลูก เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งคน Top Agent สอง คน เอ็ม ดี อาร์ ที สาม คน แต่ความชำนาญของเรา เรารู้สึกว่า อุ๊ย เราสนุกในการ recruit คนเพิ่มมากขึ้น งั้นปีนี้ฉันขอ New Agent สิบห้า คน ดีไหมคะ ฉะนั้นพอปีที่ เจ็ดสิบ นะคะ เรามี เอฟ วาย ซี ทั้งหมดคือ สามล้านเจ็ด ด้วยการที่เรามีจำนวน เอ็ม ดี อาร์ ที คือ สี่ เอ็ม ดี อาร์ ที นะคะ และเราก็เตรียมที่จะขึ้นหน่วย เพราะเราจะขึ้นเป็นอะไรคะ ดี เอ็ม ก็คือ สี่ เอ ยู เอ็ม ดังนั้นจำนวน สิบห้า โค้ดนี้มาจากเราด้วยไหม ไม่ใช่ มันมาจากตัวแทนชวนตัวแทนเข้ามา เพื่อเตรียมตัวที่จะขึ้นหน่วย ฉะนั้นพอปีที่ เจ็ดสิบ นะคะ เราจะมีรายได้ทั้งหมดก็คือ หกล้านสอง ผลประโยชน์ที่เพิ่มมากขึ้นนะคะ จาก เอ็ม โอ เนี่ยที่เราได้แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยค่ะ ก็จะเพิ่มเป็น ยี่สิบห้า เปอร์เซ็นต์ พอเราเห็น map ที่ชัดเจนปุ๊บเราอยากไปต่อไหม
ยาก
อยากอ่าเราก็จะขึ้นเติบโตไปเป็นอะไรคะ ดี เอ็ม อ่าพร้อมแล้วพร้อมที่จะเตรียมตัวที่จะสร้างอาณาจักรของตัวเองละ เราทำ เอฟ วาย ซี ให้ได้ค่ะในปีนั้นก็คือสี่ล้านแปดนะคะเราทำเหมือนเดิมค่ะทำงานเช้าชามเย็นชามเหมือนพี่เก๋เนี่ยแหละค่ะ เอฟ วาย ซี เจ็ดแสนสอง ส่วนตัวนะคะแล้วก็เพิ่มจำนวนตัวแทนเพิ่มขึ้นวันนี้เราแตกลูกไปแล้วแต่ว่าเราเพิ่มตัวแทนขึ้นมาเป็นสิบโค้ดเพราะเรากำลังจะผลิต New เอ ยู เอ็ม อีกตอนนี้สะดวกสนุกแล้วในการที่จะแตกลูกตัวเองแล้วเพราะมองเห็นแล้วว่าเห็นโอกาสเพราะ income ที่เพิ่มขึ้น ใช่ไหมคะเพราะอย่าลืมนะถ้าวันนี้ผลงานส่วนตัวเราทำคือเท่านี้สองล้านแปดแต่ถ้าบริหารทีมด้วยการมี เอฟ วาย ซี ที่คงที่นะสี่ล้านอัพขึ้นไป คุณจะมีรายได้ก็คืออีกสี่ล้านเก้าฉะนั้นปีเจ็ดเจ็ดหนึ่งคุณจะมีรายได้ฝั่งซ้ายอะค่ะเกิดจากหน่วยตรงของตัวเองก่อนสี่ เอ็ม ดี อาร์ ที นะคะแล้วก็สี่ พี ยู เอ็ม แต่ว่าฝั่งขวาค่ะคือรายได้จากการแตกลูกแตกหลาน เราแตกลูกออกมาค่ะเรามี New เอ ยู เอ็ม นะคะที่แตกของเราเมื่อปีที่แล้วอะค่ะ New เอ ยู เอ็ม คือแต่ละทีมเห็นไหม เอฟ วาย ซี ไม่ได้เยอะ แต่เราก็ได้ตังค์เพราะว่าถ้า เอฟ วาย ซี เกินล้านเราก็สามารถจะขายผู้จัดการได้เราก็จะมีรายได้อะค่ะจากการบริหารทีมอะค่ะก็คืออยู่ที่สิบล้านบาท ทำไมนั่งเงียบกันคะ
อึ้ง
อึ้ง
ฮะ ตื่นเต้นใช่ไหม อยากบริหารทีมแล้วใช่ไหมอยากแตกลูกแล้วไหมคะอยากอยากหา passive income โดยแท้จริงเนาะ พอปีที่เจ็ดสองค่ะปีที่ห้านะคะเราทำเหมือนเดิมค่ะฝั่งซ้ายเราจะมีรายได้อยู่ที่แปดล้านบาท แต่การแตกลูกแตกหลานลูกเราก็ต้องเพิ่มเติบโตไปเป็น ยู เอ็ม ใช่ไหมคะเราก็จะมี F รายได้ค่ะจากการ แตกลูกแตกหลานนะคะอยู่ที่สิบล้านบาท รวมรายได้ทั้งหมดอะค่ะอยู่ที่สิบล้านนะคะจากฝั่งซ้ายแปดล้านแล้วก็จากการบริหารลูกหลานของเรา เบ็ดเสร็จค่ะขึ้นไปเป็น ดี ดีค่ะ
ห้าปี
มีรายได้เพิ่มขึ้นเป็นสิบสามล้านบาท จากการที่เรามีลูกลูกตรงของเรานะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะคะแล้วก็มีผลประโยชน์รายได้จาก ไอ โอ หนึ่ง นะคะก็คือเอ่อแตกหน่วยนะคะอีกสี่หน่วยอะค่ะอยู่ที่สองล้านหกแล้วก็ในส่วนของ ไอ โอ สอง อีกห้าล้านเบ็ดเสร็จเราได้คือสิบสามล้านบาท เป็นไง มหาศาลไหม
มหาศาล
จะขายคนเดียวได้แค่ไหนคะ แค่นั้นสามล้าน สามล้านเงินเดือนสามล้านหักแท็กหักภาษีหักแวตหักนู่นหักนี่ไปเหลือรายได้เดือนละประมาณ แสนกว่าบาทพอกินไหมคะ
ไม่
ไม่พอเนาะแต่ถ้าวันนี้เรามีได้สิบสามล้านคือเดือนละล้าน ดูดีเป็นบ้าเลย งั้นถ้าเราทำแบบนี้ค่ะอย่างต่อเนื่องนะ รายได้ สองห้าหกแปด ถึง สองห้าเจ็ดสาม นะคะ คุณจะมีรายได้จากการทำงานส่วนตัว จากการบริหารหน่วยตรงนะคะ แล้วก็บริหารสายงานทั้งหมดก็คือ สี่สิบห้า ล้านบาท ยังไงคะ ปรบมือให้กับ เอ เอ หน่อยไหมคะ ไหนเห็นแบบขนาดนี้แล้วใครอยากจะไปถึงจุดนี้บ้างคะ ช่วยยกมือหน่อยค่ะ โอ้โห ขอบคุณมากเลยค่ะ สี่สิบห้า ล้านบาทไม่พอ ถ้าวันนี้เติบโตนะคะ ไปเป็นแบบพี่ติ๊กนะคะ เป็นพี่น้ำทิพย์หรือว่าน้องก๊อกนะคะ นี่ค่ะ เก้าสิบสอง ล้านใน แปด ปี โอ้ว้าวเข้าไปอีก ขึ้นไปเป็น อี ดี ดี อยากเป็น อี ดี อี ดี ดี ไหมคะ นี่ความฝันพี่เก๋ก็อยากเป็น อี ดี ดี นะ ทุกวันนี้เป็น E ตัว D อยู่นะ ยังไม่เป็น อี ดี ดี สักทีเนาะ เนี่ย อยากมากเลยเพราะว่าอะไรเก้าสิบสองล้านบาทอะเป็นไปได้ยังไงอะสุดยอดไหม
สุดยอด
สุดยอด แต่มันต้องเริ่มจากอะไรก่อน คน สำคัญอันแรกก่อนเลยคือหาคนให้ได้ก่อน ฉะนั้นต้องสร้างทีม เมื่อกี้บอกแล้วสร้างทีมเพราะหนึ่งมันคือการเติบโตแบบยั่งยืน เราอยู่ในงานนี้แน่นอน เพราะเรารู้แล้วว่าเงินมีแต่ได้ อันที่สอง passive รายได้ตลอดชีวิต